สวัสดีครับ ผมภูวินทร์ ตั้งศักดิ์ยืนนะครับผมผู้ให้เสียงพากย์ไทยกับ ฮิคคัพ นะครับใน Dreamworks How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรครับ จะเรียกว่าเติบโตกับแอนิเมชันของ Dreamworks เลย พูดแบบนี้ได้เลย เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็ดูแอนิเมชันอย่างเรื่อง Shrek Madagascar Kung Fu Panda แล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องแอนิเมชันของ Dreamworks หมดเลยสำหรับผมเนี่ย Dreamworks เนี่ยไม่ได้ทำแอนิเมชันเพื่อให้เด็กดูเท่านั้นครับผม แต่เป็นแอนิเมชันที่สามารถดูกันได้แบบทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นแอนิเมชันที่จะแฝงข้อคิดดีๆ เอาไว้เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ซึ่งก็จะรวมถึง How to Train Your Dragon ด้วยครับผมเอ่อตอนที่ผมได้ดูแอนิเมชันเรื่องนี้ตอนที่เป็นเด็กเนี่ยบอกเลยว่าโหสนุกมาก ทั้งฉากแอคชั่นความผจญภัยเอ่ยแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์พ่อลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย แล้วก็ <laughs> ที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันเท่ครับ มันมีมังกร ดีใจที่ตัว How to Train Your Dragon เนี่ยถูกมาสร้างเป็นภาพยนตร์ Live Action คือแอนิเมชันภาคแรกที่ทำเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าพอมันได้นำกลับมาสร้างใหม่เป็น Live Action เนี่ยมันเหมือนเป็นการอัปเกรด แล้วก็นำเรื่องที่มันดีมากๆใน สิบห้า ปีที่แล้วกลับมาให้คนรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ได้พบมันแล้วก็ได้เจอมันได้ค้นพบกับความสนุกของมันอย่างที่เราเคยได้ค้นพบกับมันตอนเด็กๆ และถ้าจะบอกว่าแอนิเมชันเรื่องไหนของ Dreamworks เนี่ยที่จะเหมาะมาทำเป็น Live Action มากที่สุด ผมบอกเลยว่าคือเรื่องนี้ครับ เพราะมีมังกรครับ โอ้ตอนแรกที่เขาติดต่อมาคือเขาติดต่อให้มา cast ก่อนครับผม เราค่อนข้างกังวลนะว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีไหม เคยพอมีประสบการณ์พากย์เสียงอยู่ครับผม แต่ว่าเป็นการพากย์เสียงเกม ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเป็นการพากย์เสียงที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย มันน่าจะค่อนข้างยากสำหรับเรา และอย่างคือไม่เคยทำงานพากย์เสียงที่เป็นภาพยนตร์ด้วยที่ยาวขนาดแบบสองชั่วโมงแบบนี้ด้วย เราก็กังวลเหมือนกัน พอได้ทำงานจริงแล้วลงเสียงจริง ๆ แล้วเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆครับผม แล้วก็ไม่ได้ง่ายเลย โดยเฉพาะการพูดให้เสียงของเราเนี่ยให้มันลงจังหวะกับการพูด original ของที่นักแสดงเขาเล่นไว้เนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆครับผม
ข้าต้องฆ่าเจ้า เพราะข้าเป็นไวกิ้ง ได้ยินไหม ข้าคือไวกิ้ง
ซึ่งคำภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างสิ้นเชิงครับผม เรื่องทางอารมณ์แล้วก็เรื่องรูปปากครับผม
เราก็ฆ่ามันเป็นพันเหมือนกัน พวกมันแค่ปกป้องตัวเอง ที่มาปล้นเรา เพราะมันจำเป็น ถ้าเอาอาหารกลับไปไม่พอมันจะโดนกินซะเอง
การทำงานเนี่ยตอนแรกก็ค่อนข้างใช้เวลาปรับตัวนิดนึง แต่ต้องขอบคุณทาง Voice Director มาก ๆ เลยครับ ที่อำนวยความสะดวกให้ผม แล้วก็ทำให้งานนี้เนี่ยผ่านไปได้อย่างราบรื่นครับ ในความคิดผมนะ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยคือมหัศจรรย์ภาพยนตร์ของปี สองพันยี่สิบห้า เลย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ จากแอนิเมชันที่ทุกคนหลงรักเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วสู่การเป็นภาพยนตร์ live action เนี่ย ผมบอกเลยว่าจะทำให้คุณหลงรักมันมากขึ้นไปอีกครับผม คุณจะได้พบกับการผจญภัยของฮิคคัพ เด็กหนุ่มผู้มีความใฝ่ฝันและเชื่อมั่นว่าคนกับมังกรเนี่ยสามารถอยู่ร่วมด้วยกันได้ เรื่องราวความผูกพันและมิตรภาพและแน่นอนนะครับผมเหล่ามังกรหลากหลายที่มีทั้งหลากหลายสายพันธุ์ และก็ความเท่ความอลังการของมันนะครับผมบอกเลยว่าพอมาเป็นภาพจริงที่สุดตื่นตาเนี่ยโอ้อลังการสุดๆ และงานนี้นะครับได้ดาราแอคชั่นสุดเก๋าอย่างเจอราร์ดบัตเลอร์นะครับผมยังกลับมาแสดงในบทสโตวิกนะครับหัวหน้าไวกิ้งก็คือพ่อของฮิคคัพเองนี่แหละครับผมซึ่งเขาเป็นผู้ให้เสียงสำหรับสโตวิกในแอนิเมชันเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วด้วย และที่ผู้ชมจะได้เห็นและได้ฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคือการพากย์เสียงภาษาไทยของตัวผมเองครับผมในบทฮิคคัพนะครับและยังมีคุณสยาโมนะครับผมมาร่วมให้เสียงพากย์สำหรับบทแอสทริดด้วยนะครับผมก็มาเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราสองคนกันด้วยนะครับพบกับการผจญภัยของฮิคคัพและเจ้าเขี้ยวกุดนะครับที่ยิ่งใหญ่และอลังการกว่าเดิมนะครับบนจอภาพยนตร์ใน Dreamworks How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรนะครับพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับและไปดูกันนะครับเพราะมันมีมังกร